I dare you to fix me.
สวัสดีจ้า เพื่อนๆ วันนี้ป้านุชก็มาทำเมนูแกงหน่อไม้อีกแล้วนะคะทุกคนป้านุชชอบเนาะ ป้านุชชอบทานนะคะทุกคนค่ะ อ๋อ ชอบทานแกงหน่อไม้ดองเนาะ ดูนะคะทุกคนค่ะแกงหน่อไม้ดอง <laughs> แกงหมูใส่หน่อไม้ดองอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเอ่อป้า ป้านุชชอบทุกคนค่ะไม่รู้เป็นไงชอบหน่อไม้ดองมากทุกคน ดูนะ เนี่ย แม่เขาจะสับ ไว้แบบเป็นชิ้นๆเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วก็เอามาล้างน้ำสักสามน้ำนะคะ ก็มาแกงใส่กะทินะคะทุกคนจ๋าดูนะ อืม ใส่มะพร้าวเนาะใส่กะทิเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคนค่ะ ชอบจริงๆป้านุชชอบมากทุกคนค่ะ ก็นี่ได้เกียมหัวระพานะคะ ป้านุชก็เกียมหัวระพา แล้วก็มีพริกลูกโดดด้วยนะคะทุกคนจ๋าประมาณสิบกว่าเม็ดถึงไหม เออก็ไม่ตำใส่เนาะไม่หั่นนะคะ ป้านุชก็จะทำเป็นลูกโดดนะคะเพื่อนๆเออ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยหุงข้าวนะคะวันนี้หุงข้าวด้วยนะทุกคน เออวันนี้เป็นคนไทยนะ ก็จะหุงข้าวทุกคนจ๋า อืม หม้อน้อยๆนะคะทุกคนจ๋า นานๆเนาะ อ่าสองสองสามวันหุงข้าวทิ้งนะคะทุกคนจ๋าไม่ว่าอยู่อยู่อ่าประเทศนอกหรือว่าอยู่เมืองไทยก็เหมือนกันนะคะ อ่าก็จะหุงประมาณนี้เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาอุ่นเนาะทุกคน อ่าสองสามวันนะทุกคนจ๋าประมาณสามวันถึงจะได้หุงข้าวทิ้งนะคะทุกคนค่ะ เออ เดี๋ยวจะเบาเบาหน่อยเนาะ แรงไป เดี๋ยวป้าหนูก็จะเอาพริก พริกกะโหระพาใส่เลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย <coughs> อุ้ยฉุน ติด ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ไม่รู้เป็นไงเพื่อนๆเหมือนกันไหมคะทุกคนจ้า เออชอบเออชอบแกงหน่อไม้ อ่ากะทิด้วยนะแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองเงี้ยแกงหมูใส่หน่อไม้ดองเงี้ย โอ้ยชอบจริงๆทุกคนแล้วก็มีพริกแกงเนาะทุกคนพริกแกงแบบว่าตำเองอะทุกคนจ้า เออ หรือว่าซื้อก็เขาก็อร่อยนะทุกคนซื้อมาซื้อมาก็อร่อยนะตำเองก็อร่อยทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยวชิมสิ อืมยังจืดอยู่เลยทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาก่อนนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะใส่น้ำปลานะคะทุกคน ใส่น้ำปลา น้ำปลานี้ไม่เค็มนะคะทุกคนค่ะ อ่า น้ำปลานี้ไม่เค็มเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้าทุกคนจ๋า อ่า หน้าตา หน้าตาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ยั่วๆอีกแล้วทุกคนดูนะคะ ยั่วเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ้า ว้าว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  มาทานข้าวกับป้านุชนะคะเพื่อนๆ คนค่ะ วันนี้ลงมือทำเองเลยเนาะทุกคนจ้า อร่อยนะทุกคน ตามมาจ้า ตามมาจ้า เดี๋ยวตั้งไปสักสิบนาทีทุกคนจ้า เดี๋ยวก็พอเนาะ เดี๋ยวให้เดือดกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเร่งสักนิดนึง อืม เร่งไฟ นาน เดือดแล้ว ป้านุชได้ชอบ ชอบแกงหน่อไม้ อร่อยไม่อร่อยก็ช่าง ป้านุชชอบมากทุกคนค่ะ อ่า ชอบแกง แกงหมูใส่หน่อไม้ดอง แกงเนื้อใส่หน่อไม้ดอง แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง แกงอะไรก็ช่างนะคะ ขอให้ใส่หน่อไม้ดอง ป้านุชชอบทุกคนค่ะ อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนๆ อ่า จะไม่ ไม่พา อ่า จะไม่ทำคลิปตอนไปทานอาหารเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะรออีกสักแป๊บหนึ่งไง ให้พอ อ่า รอให้แฟนอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะ ก็จะทานเนาะ อ่า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.